โอเคงั้นเข้าสู่ช่วงต่อไปกันก็เป็นช่วงของติดก้องนะครับวันนี้คุณก้องนะครับคมสรก็มานั่งอยู่กับเราแล้วก็มาคุยเรื่องสหรัฐขึ้นภาษี EV กันนะครับสวัสดีครับก้อง
ครับ ครับสวัสดีครับพี่มนต์ก็เพิ่งข่าวเมื่อวานนี้เองนะครับความจริงเราคุยเรื่องนี้กันมา
อืม
2-3 สัปดาห์ติดแล้วนะครับว่ามันต้องมาแน่ๆนะครับแล้วก็เมื่อคืนก็มาจริงๆแล้วก็เป็น
ใช่ อืม
headline ที่ค่อนข้างใหญ่นะครับบอกว่าอเมริกาเนี่ยบอกจะขึ้นภาษีนำเข้ารถยนต์ EV จากจีนเนี่ยไป 100% เลย
อืม
นะครับ
ครับ
จากเดิมใน 25% นะครับขึ้นไป4เท่านะครับ จริงๆ เดี๋ยวผมขอเลื่อนสไลด์ต้องอันนั้นครับ
คลิกได้เลยนะครับ
อ๋อนี่ใช่ไหมโอเค
อืม
โอเคอันนี้ แต่ว่าจริงๆเนี่ย EV เนี่ยไม่ใช่แค่สินค้าเดียวที่เขาขึ้นภาษีนะครับ
อืม
ความจริงสไลด์เนี่ยยังไม่ต้องเอาขึ้นก็ได้ครับเดี๋ยวผม ค่อย <coughs> ความจริงเมื่อคืนนี้ EV เนี่ยเป็น headline แต่ว่าไม่ใช่แค่สินค้าเดียวนะครับเขามี ตัวที่เป็น โซลาร์เซลล์ก็ขึ้น
อืม
นะครับจาก 25 เป็น 50%
อืม
นะครับแล้วก็ ตัวแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ที่เป็นลิเธียมไอออนที่เป็นแบตเตอรี่รถยนต์เนี่ยก็ขึ้นนะครับจาก
อ๋อ อืม
7.5% เป็น 25% นะครับ สินค้าหลักๆที่เกี่ยวกับจีนที่เขาบอกว่าเป็น new tree ของจีนเนี่ย
อืม
รถยนต์ EV โซลาร์เซลล์ แบตเตอรี่เนี่ย
อืม
โดนหมดนะครับก็คือเป็นสินค้าเชิงยุทธศาสตร์ของจีนเนี่ย
อืม อืม
อเมริกา ก็รับรู้ว่าจีนประกาศออกมาแบบนี้อเมริกาก็ตอบโต้ไปเลยนะครับตรงๆเลยนะครับ ผลกระทบความจริง total เมื่อวานเนี่ยสินค้าที่โดนกระทบจากภาษีใหม่เนี่ยประมาณสัก82 billion นะครับ
อืม
ก็ค่อนข้างเยอะนะจริงๆรอบที่แล้วเนี่ยที่ตอนทรัมป์อยู่ในตำแหน่งเนี่ยเขาประกาศภาษีไปทั้งหมดเนี่ยกระทบกับสินค้าประมาณสัก300
อา
billion ถ้าจำตัวเลขกันได้รอบนี้มาทีเดียวเนี่ย82เลยนะครับแต่ว่าจริงๆผลกระทบ
อืม
ของ กับจีนจริงๆเนี่ยผมคิดว่ามันก็ค่อนข้างจำกัดนะครับอันที่หนึ่งเลยก็คือรถยนต์ EV เนี่ยที่เป็นตัวหลักเลยเนี่ยจีนเนี่ยส่งไปอเมริกาเนี่ยแค่ 2%
อืม
ก็คืออเมริกาเนี่ย import EV เนี่ย 100%
อืม
เป็นรถยนต์จากจีนเนี่ยแค่ 2% เท่านั้นเอง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อเมริกาเนี่ยยังเป็นตลาดที่ค่อนข้างเล็กนะครับ
อืม
แล้วถ้าไปดูหุ้นอย่าง BYD เนี่ยประกาศภาษีออกมาเนี่ยหุ้นก็เฉยๆนะครับไม่ได้กระทบมากเพราะว่าอเมริกาเนี่ยไม่ใช่ตลาดใหญ่ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
อืม อืม ครับ
นะครับก็เลยทำให้ไอ้ผลกระทบจริงๆกับจีนเนี่ยมันไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ว่าแบตเตอรี่เนี่ยความจริงก็จะกระทบค่อนข้างเยอะเพราะว่าอเมริกาเนี่ย
อืม
ความกระทบกับอเมริกาเนี่ยเยอะเยอะกว่าจีน
ก็จะถามเลยว่าเขาทำได้เหรอถ้าเขาไม่ทำ
ต้องบอกว่าคือจีนเนี่ยจริงๆแบตเตอรี่เนี่ย supply chain มันแทบจะอยู่ในจีนทั้งหมดแล้วนะครับของทั้งโลกทั้งวัตถุดิบทั้งโรงงานผลิต ทั้งแรงงานโนว์ฮาวทุกอย่างเนี่ย มันอยู่ในจีนทั้งหมดก็คือจีนเป็นผู้ส่งออกแบตเตอรี่รายใหญ่อยู่แล้วนะครับแล้วอเมริกาเนี่ย นำเข้าแบตเตอรี่เนี่ย 100% เป็นของจีนสัก70 เพราะฉะนั้นไปขึ้นภาษีเนี่ยผมคิดว่าอเมริกาเนี่ย โดนเองกระทบเอง เพราะว่าแบตเตอรี่จีนเนี่ยส่งไปที่ไหนก็ได้ใครๆก็ต้องการใช้อยู่แล้วและถ้า EV มันขยายทั่วโลกเนี่ย demand ของแบตเตอรี่เนี่ยส่งไปอเมริกาเขาส่งไม่ได้เขาไม่สนใจเขาส่งไปที่อื่นแทนนะครับอเมริกาเองซะอีกนะครับที่ต้องนำเข้าแบตเตอรี่จากจีนเนี่ยแพงขึ้นนะครับแล้วก็มันก็จะทำให้cost ของอเมริกาเนี่ยถ้าเกิดจะผลิตรถยนต์ EV เพื่อจะส่งไปขายข้างนอกเนี่ยมันแพงขึ้นเหมือนกันนะครับหรือไอตัว Green Transition ในอเมริกาเนี่ยมันอาจจะช้าลงเพราะว่าแทนที่จะได้ซื้อต้นทุนแบตเตอรี่ถูกๆเนี่ย ก็กลายเป็นรถยนต์ EV แพงขึ้น หรือแบตเตอรี่ที่เขาไปใส่สมมุติ ไม่ได้ใส่ยี่ห้อ ไม่ได้ซื้อรถจีน ไม่ได้ซื้อ BYD ก็จริงเนี่ยอาจจะเป็นรถ Ford รถอะไรก็ตามเนี่ยแต่ถ้าเกิดซื้อแบตเตอรี่จีนไม่ได้ต้องไปซื้อแบตเตอรี่ที่อื่นเนี่ยมันก็อาจจะแพงขึ้นนะครับ20-30%อะไรก็ว่าไปนะครับมันก็ทำให้ไอ้การที่ตลาดรถยนต์ในอเมริกาจะเปลี่ยนเป็น EV เนี่ยมันก็อาจจะช้าลงนะเพราะว่ารถมันแพงกว่าที่ควรจะเป็นนะครับเพราะเนี่ย เราก็เลยคิดว่าไอ้รอบนี้จริงๆเนี่ยจีนเองเนี่ยไม่ได้โดนกระทบมากมายเท่าไหร่นะครับอเมริกาเองซะอีกเนี่ยที่จะโดนกระทบจริงๆเหมือนคล้ายๆรอบที่แล้วเหมือนกันนะผมมีสไลด์มาให้ดูนะครับ ตัวรอบที่แล้วเนี่ย ที่ ตอนทรัมป์อยู่นะครับปี 2018-19 เนี่ย ผลกระทบที่เขาขึ้นภาษีกันจริงๆเนี่ยเราจะเห็นว่า US เนี่ย import จากจีนเนี่ยลดลงก็จริงนะครับเทียบ 2017 กับ 2023 นะครับ เริ่มเห็นมันลดลงนะครับแต่ว่าจีนส่งไปที่อื่นเนี่ย ก็เพิ่มขึ้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับการแค่ divert นะครับประมาณแทนที่จีนจะส่งไปอเมริกาเนี่ยก็ไปโตที่อื่นแทนนะครับรูปข้างล่างเนี่ยก็จะเห็นว่าที่ทรัมป์พูดว่าจะลดการขาดดุลนะภาษีเนี่ยจะช่วยลดการขาดดุลการค้าได้นะครับก็จะเห็นว่าจริงส่วนหนึ่งก็คือสีน้ำเงินนะครับเราเห็นว่าอเมริกาเนี่ยขาดดุลกับจีนเนี่ยลดลงนะครับตอนที่ขึ้นภาษีกันก็เห็นว่าน้ำเงินเนี่ยมันทรงๆแล้วก็เริ่มลดลงนะครับแต่ว่ามันก็ไปขาดดุลกันที่อื่นเพิ่มขึ้นนะครับสีฟ้านะครับก็แปลว่ามันไม่ได้ช่วยมากมายนักนะไม่ได้แล้วก็ไม่ได้การเป็นการ หยุดจีนด้วยนะครับการส่งออกของจีนก็ยังโตเรื่อยๆนะครับ ในหน้าถัดไปเนี่ยผลกระทบเนี่ยความจริงก็อย่างที่บอกมันก็อาจจะคล้ายๆกันกับเรื่องแบตเตอรี่ก็คือรูปข้างล่างทางซ้ายนะครับอันนี้เป็นภาษีของถั่วเหลืองนะครับ soybean ถั่วเหลืองเนี่ย ตอนก่อนหน้านั้นอเมริกาเนี่ยนำเข้าจากจีนเยอะมากนะครับเส้นสีน้ำเงินนี่เป็นรูปทางซ้ายข้างล่างเนี่ยเป็นราคาถั่วเหลือง
อืม
น้ำเงินเนี่ยเป็นราคาถั่วเหลืองของจีนนะครับ
อืม
สีฟ้าเนี่ยราคาถั่วเหลืองของบราซิล
อืม
ก็จะเห็นว่าช่วงที่อเมริกาเนี่ยขึ้นภาษีกับจีนเนี่ย มันทำให้ราคาถั่วเหลืองจากบราซิลเนี่ยเพิ่มขึ้น เพราะว่า อเมริกาเนี่ยไม่ซื้อของจีน
อืม
จะไปซื้อแต่ของบราซิลเนี่ยบราซิลก็ขายแพงขึ้นแค่นั้นเองมันก็ไปแย่งกับคนอื่น
อืม อืม
นะครับจีนก็ยังขายได้แต่ว่าขายถั่วเหลืองราคาถูกไปให้ที่อื่นแทนนะเพราะเนี่ยมันก็เป็นการถ้ามองแบบนี้มันเหมือนเป็นการกระทบกับอเมริกาเองมากกว่าว่าต้องนำเข้าสินค้าที่มันแพงขึ้น
อืม อืม
นะครับแล้วก็อาจจะทำให้เงินเฟ้อในประเทศสูงขึ้นนะครับแล้วก็ต้นทุนต่างๆเนี่ยอาจจะสูงขึ้น
อืม
แต่เนี่ยรอบนี้ผมคิดว่าจีนเนี่ยยังไม่ได้กระทบมาก
อืม
นะครับแล้วก็ การตอบโต้ของเขาก็น่าจะค่อนข้างจะเบา
อืม
นะครับผมคิดว่า จีนคงจะยังไม่ได้ตอบโต้อะไรมากนักนะครับแล้วก็
อืม
แต่ว่า implication อื่นๆก็คือพออเมริกาขึ้นภาษีนำเข้าเนี่ย มันก็เหมือนไปบังคับยุโรปไกลๆว่า
อ๋อ
ถ้ายุโรปไม่ขึ้นภาษีเหมือนกันเนี่ย
<chuckles>
สินค้าจีนมันก็จะเทไปทางยุโรปหมดเลยนะครับ
อืม
EV ต่างๆที่ยุโรปก็เป็นผู้ผลิตรถยนต์ รายใหญ่พึ่งพาเศรษฐกิจก็พึ่งพารถยนต์ค่อนข้างเยอะเนี่ยถ้าโดนจีนเข้าไปตีตลาดเนี่ย
อืม
ก็หนักเหมือนกันเพราะฉะนั้นยุโรปก็คงจะต้องมีภาษีตามมาเหมือนกันนะครับ
อืม อืม
ภาษีนำเข้ารถยนต์ EV นี่แหละแต่ว่าผมคิดว่านะยุโรปเนี่ยไม่น่าจะรุนแรงเท่าอเมริกานะครับอัตราภาษีก็อาจจะต่ำกว่านะครับแล้วก็จริงๆถ้าตามข่าวเนี่ยทางเยอรมันเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาไม่เห็นด้วยเท่าไหร่กับการขึ้นภาษี
อืม
นะครับเพราะว่าเยอรมันเองเนี่ยสองทางก็คือตลาดจีนก็เป็นตลาดใหญ่ของเขานะครับโรงงานรถยนต์เยอรมันยี่ห้อ BM ยี่ห้อ
อา อืม
Benz เนี่ยอยู่ในจีนก็ค่อนข้างเยอะนะครับยอดขายก็ค่อนข้างเยอะถ้าไปขึ้นภาษีกับจีนแล้วจีนเกิดตอบโต้ขึ้นมาเนี่ยไม่รู้จะคุ้มกันหรือเปล่า
อืม อืม
นะเพราะอย่างที่บอกเนี่ย BYD ยังขายในยุโรปในอเมริกาเนี่ยมันยังน้อยอยู่มากนะครับไปขึ้นภาษีวันนี้เนี่ยอาจจะได้ไม่คุ้มเสียนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยุโรปก็คงขึ้นบ้างนะครับแต่ว่าผมคิดว่าไม่น่าจะรุนแรงเท่ากับอเมริกา
อืม อืม
นะครับแต่ว่าก็อย่างที่บอกก็คือไอ้ Trade War 2.0 เนี่ยที่เราคุยกัน 2-3 วีก่อนเนี่ยเริ่มละนะครับแล้วมันก็คงมีตามกันมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจีนตอบโต้ทีนึงก็ต้องดูว่าอเมริกาจะมีอะไรตามกลับมาหรือเปล่านะครับเพราะเนี่ยจากนี้ไปเนี่ยข่าวเรื่องการสงครามการค้าเนี่ยมันก็จะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ
อืม อืม อันนี้ effective เลยเหรอ
ตัว EV เนี่ย effective เลยครับ พวกมันจะมีหลายตัวนะบางตัวก็มีระยะเวลามีไทม์ไลน์นะครับแต่ว่า
อืม อื ม
พวกสินค้าที่เป็นสินค้าเชิงยุทธศาสตร์เนี่ยก็จะ effective เลยทันทีนะครับ
โอ้โฮเรื่องนี้ เงินเฟ้อก็ดูน่ากลัวขึ้นไหม
ผม
ของสหรัฐ
ก็อาจจะมีส่วนบ้างแต่ผมว่าสินค้าพวกนี้มันอย่างที่บอกก็คือมันไม่ใช่สินค้าที่
อืม
อย่างแบตเตอรี่เนี่ยนำเข้าเยอะก็จริงแต่ว่าสุดท้ายมันไปเจอไปโผล่ใน
อืม
CPI เนี่ยมันคงไม่ได้เยอะมาก
โอเค
นะเพราะฉะนั้นผมว่าคิดว่า คงไม่ได้กระทบกับเงินเฟ้อ
อืม
มากมายขนาดนั้นนะครับแล้วก็จริงๆมันอาจจะทำให้ สุดท้ายเนี่ยจีนก็ยังอย่างที่เราเคยคุยกันนะจีนเนี่ยมีเครื่องมืออีกอันหนึ่งก็คือค่าเงินหยวน
อืม
ซึ่งตอนนี้ค่าเงินมันอยากจะอ่อนอยู่แล้วล่ะถ้าเราดูนะครับเหมือนแบงก์ชาติจีนเนี่ยไป intervene ไม่ให้มันอ่อนด้วยซ้ำไปแต่ว่าถ้าไปขึ้นภาษีเขาเยอะเนี่ยเขาก็อย่างมากก็แค่ปล่อยให้หยวนมันอ่อนลงไปอีก
อืม
step หนึ่ง
อืม
นะมันก็ offset ไอ้ภาษีที่ขึ้นไปได้เหมือนกัน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือที่จีนยังบริหารจัดการได้แล้วผลกระทบจากภาษีเนี่ยกระทบจีนเองเนี่ยไม่มากเท่าไหร่
อืม อันนี้พูดได้ไหมว่าไบเดนก็ใช้วิธีนี้เป็นเหมือนสื่อสิ่งหนึ่งในการหาเสียง
หาเสียงชัดเจนเลยครับเมื่อวานที่เขาประกาศเนี่ย
อืม
ก็คือประกาศกับพวกผู้นำสหภาพแรงงานคนก็คือหาเสียงกับคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมพวกนี้นะครับรถยนต์อะไรพวกนี้
อืม อืม
ก็ชัดเจนครับว่าเป็นการหาเสียง
อืม
แล้วทรัมป์ก็ออกมาพูดเหมือนกันว่าพอไบเดนเริ่มขึ้นภาษีแล้วก็บอกว่ามาขึ้นทำไมตอนนี้อยู่มาตั้งเกือบ4 ปีไม่ยอมขึ้นถ้าเป็นเขาขึ้นไปนานแล้วอะไรเงี้ยก็บลัฟกันไปบลัฟกันมา
อืม อย่างนี้ถึงแม้ว่า ถ้าเลือกตั้งเสร็จไม่ว่าจะใครมาโอกาสที่จะ เรียกว่าสงครามการค้านี่มันจะเพิ่มดีกรีนี่น่าจะค่อนข้างชัดเจนเลย
ครับ ใช่ผมว่ามันไม่ได้เบาลงแน่นอนนะเพราะว่าตอนเนี้ยอย่างที่บอกคือมันเป็นเส้นทางที่เข้ามาชนเข้า
อืม อืม
มาเจอกันเป็น collision course นะว่าจีนเนี่ยเลือกทางที่จะเป็นผู้นำของโลกในอุตสาหกรรมพวกนี้นะครับแล้วมันเป็นอุตสาหกรรมของอนาคตแนว
อืม
clean tech green energy EV พวกเนี้ยอเมริกาก็ยอมไม่ได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็
อืม
คือจีนเนี่ยก็ฉลาดนะครับจริงๆทุกคนเนี่ยตกลงกันว่าจะทำESG ใช่ไหมตกลง
อา
COP 26 อะไรพวกเนี้ยแล้วก็พวก
อืม
Net Zero
อืม
คือทางตะวันตกเองเนี่ยบอกบังคับให้ทุกคนในโลกเนี่ยทำให้ทุกคนเนี่ย turn green กันทั้งหมดนะครับจีนก็บอกแน่นอน
อืม
<laughs> งั้นผมทำของขายเองนะครับโซลาร์เซลล์เนี่ย
อืม
80% supply chain อยู่ในจีนนะครับ wind energy ประมาณสัก 50-60% เนี่ย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณจะทำ net zero เนี่ยคุณขาดจีนไม่ได้นะครับอเมริกาก็พยายามจะแก้เกมอยู่ว่าอ่ะขึ้นภาษีแล้วก็ซื้อเวลาหน่อยอาจจะทำให้ผู้ผลิตในประเทศเขาเนี่ยขึ้นมาพอแข่งได้
อืม
นะครับ
อืม โอเคโอ้โฮต้องติดตามต่อเลย น่าสนุกเหมือนกันนะ <laughs> ต่อไปจะเป็นยังไงได้โอเคขอบคุณก้องมากครับวันนี้อัปเดตกันนะครับ
<laughs> ได้เลยครับ